ก็จะมีเหตุที่ มีเหตุไม่พอใจกับเด็กอะไรมาก่อนเนี่ยครับ แล้วก็มีการตีทำร้ายบ้าง
ค่ะ
จนมาถึงวันเกิดเหตุ
ค่ะ
ก็อาจจะใช้ไม้เบสบอลตีหลายครั้ง
มี
ครับ
อืม
การเสพสารเสพติดไหมคะในวันเกิดเหตุ
จากที่ผม สอบเขาเนี่ยก็มีประวัติที่เคยถูกดำเนินคดีเรื่อง เสพยาเสพติด
ค่ะ
นะครับ
เขาบอกไม่พอใจเด็กเรื่องอะไรครับเด็กไปทำอะไรเขาไม่พอใจครับ
ก็ อันนี้จากคำให้การเขานะครับว่าเด็กมีพฤติการลักของอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เราก็ต้องดูว่าจริงเท็จแค่ไหนนะครับ
เด็กที่เขารับมาอุปการะนี่คือเป็นในฐานะอะไรครับ
เป็นทางภรรยา รับอุปการะมาเพราะว่าเป็นคนที่จังหวัดอุทัย
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็ไปขอทางแม่ของเด็ก
ค่ะ
มาประมาณสัก5 ปีแล้ว
ค่ะ
ครับแล้วก็มาเลี้ยง
แสดงว่าขอแบบไม่ถูกต้องใช่ไหมฮะไม่ได้แบบว่าขอเป็นลูกบุญธรรมเลยใช่ไหมฮะ
ก็อาจจะไม่ได้รับเป็นทางการเอามาเลี้ยงตั้งแต่อายุประมาณ7 ขวบ
ค่ะ
ครับ
ความสัมพันธ์ของเขากับเด็กเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะทั้งสองคนเลยอะค่ะ
ก็รู้สึกเขาจะมีเรื่องทะเลาะกันบ่อย นะครับจากที่สอบพยานเนี่ย แล้วก็มีการด่าทอกันด้วยก็เลย เกิดโมโหขึ้นมา
ทุกครั้งที่ทะเลาะถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันทุกครั้งเลยไหมคะ
ก่อนหน้านี้ก็มีใช้ไม้ตีบ้างแต่ไม่ถึงขั้นที่ใช้ไม้เบสบอลนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ที่ว่ารับมาอุปการะลักษณะยังไงอะคะ
ก็ทางภรรยาของผู้ต้องหาเนี่ย รับไปขอจากแม่ของ น้องที่เสียชีวิตเนี่ยเอามาเลี้ยง นะครับเนื่องจากเป็นคนที่จังหวัดอุทัยธานีเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ แล้วก็ ตอนที่เอามาเลี้ยงตอนแรกก็ตั้งใจที่จะเอามาส่งเรียนแต่รู้สึกว่าเด็กเขาไม่เรียน นะครับก็ให้มาอยู่ด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับไม่ได้เรียน
การครับเขาให้ ปากคำว่าตอนที่เด็กถูกตีเนี่ยเด็กเสียชีวิตเลยป่ะฮะหรือว่าเขาถึงมีการกระชากออกมาอะไรเงี้ยครับผู้การ
ก็ในครั้งแรกเขาก็บอกว่าไม่แน่ใจว่าเสียชีวิตหรือเปล่าแต่ว่าตีหลายครั้ง
อืม
นะครับตีหลายครั้ง
ค่ะ
จนแน่นิ่งไปใช่ไหมฮะ
แล้วก็นิ่งไปก็เลยลากเด็กเข้ามาแล้วก็เห็นว่าน่าจะเสียชีวิต
ครับ
ครับ
เขาให้การว่ายังไงครับทำไมถึงต้องอำพรางเอาไปใส่ในถังน้ำแข็งแล้วก็โบกปูนนะครับ
เขาก็รู้สึกกลัวว่า อาจจะมีความผิดอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยไปซื้อ ถังใส่น้ำแข็งจากตลาดไทยแล้วก็ซื้อดินปลูกต้นไม้ครับเป็นถุงๆ
ครับ
แล้วก็ปูนผสม
ครับ
เอามาแล้วก็เอามาโบก แล้วก็ยกไปไว้ หลังบ้าน
ครับ
เขาคิดว่าเดี๋ยวเขาก็ไม่รู้ทำไงก็คิดว่ารอตำรวจจับแหละคิดว่าคงไม่พ้นผิด
ครับเขาคิดเองหรือว่านางสาวมินที่เป็นแฟนสาวเนี่ยมีส่วนร่วมในการก่อเหตุยังไงด้วยไหมฮะ
ทำไมเขาถึง
ก็เดี๋ยวตรงนี้อยู่ที่การสอบสวนนะครับ
อืม
อยู่ที่การสอบสวน
ในขณะเกิดเหตุนี้นางสาวมิ้นเนี่ยรับรู้เหตุการณ์หรือว่ามีการเข้าไปพยายามช่วยเหลือเด็กไหมครับ
อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะครับเดี๋ยวที่เราจะต้องสอบต่อนะครับ
ผู้การครับทำไมก็ต้องจับเด็กถอดเสื้อผ้าเปลือยด้วยหรือจะมีการที่จะฆ่าหันศพอะไรอย่างนี้ไหมครับผู้การครับ
ไม่ได้ทำอย่างนั้นนะเห็นเขาว่าเหมือนกับเสื้อผ้าสกปรกอะนะครับเสื้อผ้าสกปรกเขาก็พยายามที่ตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนเสื้อผ้า แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เปลี่ยนก็เลยจับใส่
เปลี่ยนเสื้อผ้า
ถังเลย
ให้ใครให้ศพอะไรครับผม
ใช่ครับใช่
ครับตำรวจมีข้อมูลไหมครับว่ามีใครที่ช่วยให้การหลบหนีบ้างนะฮะ
เดี๋ยวคงต้องสอบสวนต่อนะครับเพราะว่าจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยเราก็มีการสืบสวนติดตามโดยตลอดนะครับ
ครับที่ไปเจออยู่โรงแรมย่านอินทามระนี้คือตำรวจสืบทราบได้ยังไงฮะ
ครับ ก็ตำรวจก็มีวิธีการสืบสวนนะครับ
คือเขากำลังจะ
จากที่เราสอบปากคำเขาเนี่ยก็บอกว่า ตรงนั้นเนี่ยเป็นบ้านของน้องชายที่พักอยู่เขาไปหาน้องชาย ครับก็เดี๋ยวเราต้องเอาพยานหลักฐานจากฝ่ายสืบสวนด้วย
เขาจะหลบหนีต่อ
วิธีการหนีของเขานี่ก็เหมือนเขาหลอกล่อตำรวจไหมครับเห็นบอกหนีไปรอบกรุงเทพเลยครับผม
นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวอยู่ที่ข้อมูลของฝ่ายสืบสวนดีกว่านะครับครับ
หลังจากที่เขาแยกกับภรรยาแล้วอะค่ะเขาไปหลบตรงไหนต่ออะค่ะ
ก็มีไปบ้านเพื่อนบ้านญาติอะไรเงี้ยครับครับ
ท่านพบผู้หญิงที่อยู่ในโรงแรมนะฮะอยู่ในห้องเดียวกันนี่คือคนนั้นเป็นใคร
จากที่สอบถามเขาบอกไม่เกี่ยวข้องกับเขาครับ
แล้วมีส่วนรู้เห็น
เป็นเพื่อนของ อย่าไปพูดถึงเขาดีกว่าไม่เกี่ยวข้องเขาครับ
แล้วเขามีส่วนรู้เห็นกับการพาหลบหนีด้วยไหมคะ
ไม่น่าจะเกี่ยว
ผู้ต้องหานี่มีสภาพทางจิตใจปกตินะครับ
ก็เดี๋ยวคงต้องสอบสวนนะครับแต่ว่าจากเบื้องต้นเนี่ยเราตรวจสอบแล้วเขามีประวัติถูกจับเรื่องเสพยาเสพติดครับ
ค่ะจากการตรวจค้นในห้องเนี่ยมีวัตถุผิดกฎหมายบ้างไหมคะ
ยังไม่มีครับไม่มี
ผู้การครับตั้งแต่ตอน
เอาแค่นี้ก่อนเนาะ
ผู้การเขาตอนเกิดเหตุเนี่ยผู้หญิงแฟนเขาเนี่ยรู้เหตุเป็นไปด้วยกันตลอดตั้งแต่หลังเกิดเหตุเลยเนี่ยเขาจะไม่รู้เป็นไปได้ไหมฮะ
ประเด็นนี้เนี่ยผมสั่งการแล้วว่าเดี๋ยวต้องสอบสวนเอาพยานหลักฐานมาก็อาจจะมีหลายส่วน นะครับ
มินให้การว่ายังไงบ้างคะตอนที่นั่งดูแจ๊บก่อเหตุแล้วก็ตีเด็กอะค่ะ
ที่เป็นประเด็น อันนี้ผมสอบสวนแล้วเดี๋ยวขอเอาไว้เป็นเรื่องในสำนวนเนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรา มุ่งประเด็นที่ตัวผู้ต้องหาคนเดียวก่อนนะครับ
แต่ถ้าพบว่ามี
ส่วน ครับถ้ามีส่วนที่ จะต้องขยายผลเนี่ยก็ได้สั่งการพนักงานสอบสวนให้รวบรวมพยานหลักฐานแล้วตรงเนี้ย
ตอนที่อยู่โรงแรมอะค่ะ
เนาะ เอาแค่นี้ก่อนเนาะพอแล้ว
ตัวในแจ๊บเขาเหมือนจะหลบหนีไป
โอเค
ตรวจร่างกาย
ที่อื่นตัว
พอแล้วพอแล้ว
ด้วยไหมคะ
ในบ้านเจอสิ่งอะไรผิดกฎหมายอย่างเช่น
พอจบ
ญาติเด็กจะมีมา
อุปกรณ์เสพยาไหมครับท่าน
พอแล้ว
มารับไหมคะ
ได้ไม่ทั้งหมด
อะไรนะ
ญาติเด็กจะมีแบบมารับศพหรือว่า
รู้สึกเขาติดต่อเอาศพไป อุทัยแล้วนะ
อ๋อญาติมารับเองเหรอครับ
เป็นแม่แท้
มันมีเรื่องละเมิด
เป็นไม่มี
ไม่มีคืออันนี้ยืนยันเรื่องผลตรวจร่างกาย
ครับ ครับ
ว่าไม่มีเรื่อง
โอเคแค่นี้ก่อน
ได้ครับ
เดี๋ยวให้พนักงานสอบสวนสอบต่อก่อนนะครับโอเคครับ
ได้ครับ ผู้การแล้วพรุ่งนี้จะเอาตัวฝากขังหรือทำแผนไหมครับผู้การ
ครับขอบคุณนะครับ
ก็เดี๋ยวคงต้อง มีไปหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมครับ
เดี๋ยวจะพาลงครับเพิ่มเติม
ตะกี้สั่งการเรียบร้อยแล้ว
น้องต้นสองข้อหาอยู่ใช่
ครับผม
แล้วเราพรุ่งนี้ต้อง
ไหมครับ
ครับผม
ทำแผนไหมคะท่าน
เดี๋ยวให้พี่นาดูอีกทีก่อน
ไม้เบสบอลเจอไหมฮะ
เจอครับเจอ
เจอที่ไหนเขาไปซ่อนไหนครับ
แค่ผ้าน้องอยู่ไหน
เรียบร้อยครับมีเก็บพยานหลักฐานไว้หมดแล้ว
ไม้เบสบอลเขาทำก่อเหตุแล้วทิ้งไว้ไหนครับผู้การครับ
โอเคแค่นี้ ครับแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน
แล้วเขาเอารถไปจอด
ผู้การเขาบอกไหมว่าตอนที่เขาตีตอนที่เขาฟาดที่ตีไปประมาณกี่ครั้งนะครับเขา
พอแล้วครับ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 
ซอยหมอ
บอกไหมฮะ
พอแล้วครับพอแล้วครับ
เขาบอกไหมว่าตีไปประมาณกี่ครั้งนะฮะในคืนนั้นนะ
10 กว่าครั้ง ครับ
แจ้งสองข้อหาก่อนใช่ไหมคะ
ตีบริเวณตรงไหนบ้างครับท่าน
พอแล้วพี่จะไปตรวจ โรงพักต่อโอเค
ท่านขึ้นรถเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นผู้บังคับการตำรวจนครบาล2นะคะ ก็ได้ให้สัมภาษณ์ค่ะหลังจากที่คุมตัวนายแจ๊บนะคะมาที่ห้องสืบสวนสอบสวนสน.บางเขนค่ะก็บอกว่าจากการตรวจสอบประวัติของนายแจ๊บนะคะก็นายแจ๊บมีประวัติการเสพยาเสพติดมาก่อน เดี๋ยวสักครู่นะคะ ซึ่งจากการสอบปากคำเบื้องต้นค่ะนายแจ๊บก็บอกว่าเด็ก ชอบลักขโมยของซึ่งเด็กคนนี้อายุ 12 ปีทางภรรยารับมาอุปการะซึ่งไปขอจากคุณแม่ของเด็กโดยตรงค่ะรับมาประมาณ5 ปีแล้วเอามาเลี้ยงตั้งแต่อายุ7 ขวบค่ะซึ่งตอนแรกเนี่ยที่เอามาเลี้ยงตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะเอามาส่งเรียนแต่ว่าเด็กเนี่ยไม่เรียนนี่คือสิ่งที่นายแจ๊บกล่าวอ้างนะคะในส่วนของเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยนายแจ๊บก็บอกว่ามีเหตุให้ทะเลาะกับเด็กเนี่ยบ่อยมากมีการด่าทอด้วยครั้งนี้เลยโมโหก่อนหน้านี้ก็มีการตีค่ะแต่ว่าไม่ได้ใช้ไม้เบสบอลตีแบบนี้ ซึ่งตอนแรกนายแจ๊บก็บอกว่าตอนแรกที่ทำเนี่ยไม่แน่ใจเลยว่าเด็กเสียชีวิตในครั้งแรกที่ตีเลยหรือไม่นะคะแต่ว่าตนเองเนี่ยก็ตีเด็กอยู่หลายครั้งจนกระทั่งเด็กแน่นิ่งไปซึ่งนายแจ๊บก็มีความกลัวค่ะมีความกลัวความผิดก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็เลยไปซื้อถังใส่น้ำแข็งซื้อดินที่ใช้ปลูกต้นไม้นะคะแล้วก็ซื้อปูนมาผสมแล้วก็เอามาโบกเป็นการอำพรางในถังน้ำแข็งแล้วก็ยกไปไว้หลังบ้าน แล้วก็ตอนแรกเนี่ยไม่คิดว่าจะหนีด้วยเพราะว่าคงหนีไม่พ้นรอตำรวจเข้ามาจับ ผู้สื่อข่าวก็ได้ถามนะคะว่าทำไมร่างของเด็กที่เห็นเนี่ยนำออกมาจากถังน้ำแข็งทำไมถึงเด็กถึงเปลือยไม่ใส่เสื้อผ้า ทางพลตำรวจตรีอรรถพลอนุสิทธิ์นะคะผู้บังคับการตำรวจนครบาล2เนี่ยก็บอกว่านายแจ๊บบอกว่ามองว่าเสื้อผ้าของเด็กสกปรกตอนแรกก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เปลี่ยนนะคะเรื่องนี้ก็คงจะต้องมีการสืบสวนสอบสวนกันต่อสอบปากคำกันต่อค่ะ ในส่วนของการไปจับกุมได้ที่ซอยอินทามระนะคะ ก็นายแจ๊บบอกว่าตรงนั้นเป็นบ้านของน้องชายค่ะ ก็เลยไปหาน้องชายหลังจากที่แยกกับภรรยาแล้วณตอนนี้ทางพลตำรวจตรีอรรถพลก็ได้ให้สัมภาษณ์เพียงเท่านี้นะคะไม่ได้ให้ข้อมูลใดๆเพิ่มเติมค่ะ ในส่วนของการทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะวันพรุ่งนี้ ทางผู้บังคับการตำรวจนครบาล2เนี่ยก็บอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพหรือไม่ก็ต้องรอติดตามกันอีกทีหนึ่งค่ะ ซึ่งข้างในห้องสืบสวนตอนนี้ก็ยังคงนายแจ๊บก็ยังคงอยู่ข้างในนะคะ ตำรวจก็ยังคงสอบปากคำต่อแต่ว่าก็ออกมาให้สัมภาษณ์กันก่อน ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนก่อนนะคะ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะคะเดี๋ยวอีจันจะขอสรุปคร่าวๆให้ฟังอีกทีหนึ่งคือเรื่องราวนี้ค่ะ เกิดขึ้นเมื่อวันที่4กรกฎาคมนะคะ วันนี้ตอนเวลาประมาณเที่ยงคืน30นาทีตำรวจสน.บางเขนค่ะได้รับแจ้งจากนางสาวอภิญญาค่ะว่านายแจ๊บสามีของนิรมนที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของนางสาวอภิญญาเนี่ยฆ่าลูกสาวที่รับเลี้ยงมานะคะลูกสาววัย12ปีที่รับเลี้ยงมาฆ่าแล้วก็ยัดร่างใส่ถังน้ำแข็งเอาดินทับเอาปูนโบกนะคะ ถมกันเป็น2ชั้นหลังจากที่ก่อเหตุแล้วนายแจ๊บแล้วก็นางสาวนิรมนเนี่ยก็ได้มาสารภาพกับนางสาวอภิญญาบอกว่าเด็กขโมยของบ่อยจนครั้งนี้ขโมยสินค้าที่ต้องส่งให้กับลูกค้าเลยโมโหแล้วก็พลั้งมือก่อเหตุ ซึ่งทางนางสาวนิรมนก็ขอให้นางสาวอภิญญาไปแจ้งความ ซึ่งนางสาวอภิญญาแจ้งความแล้วหลังจากนั้นนายแจ๊บก็ได้หลบหนีไป จนกระทั่งเย็นของวันนี้ค่ะ 16:30 น.ที่ผ่านมาทางตำรวจสน.บางเขนก็ได้ควบคุมตัวได้ที่ซอยอินทามระแล้วก็ควบคุมตัวมาที่สน.บางเขนเข้าห้อง สืบสวนสอบสวนเพื่อที่จะสอบปากคำถึงเหตุถึงการก่อเหตุนะคะ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ค่ะทางพลตำรวจตรีอรรถพลอนุสิทธิ์ขออภัยค่ะอรรถพลอนุสิทธิ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาล2ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะบอกว่าจากการตรวจสอบประวัติของนายแจ๊บเนี่ย มีประวัติการเสพยาเสพติดจากคำให้การนายแจ๊บบอกว่าเด็กเนี่ยชอบลักขโมยของทางภรรยารับ อุปการะมานะคะเพื่อที่จะมาเลี้ยงตั้งใจจะส่งเรียนแต่ว่าเด็กเนี่ยไม่เรียนไปขอมาจากคุณแม่ของเด็กเลยมาประมาณ5ปีที่แล้วนะคะเอามาเลี้ยงตั้งแต่7ขวบ ซึ่งตอนแรกตั้งใจที่จะเอามาเนี่ยเอามาส่งเรียนแต่ว่าเด็กไม่ยอมเรียน มีการทะเลาะกันบ่อยกับเด็กถึงขั้นด่าทอมีโมโหก่อนหน้านี้ก็มีตีด้วยแต่ว่าครั้งนี้ตีรุนแรงนะคะใช้ไม้เบสบอลตี ซึ่งทางพลตำรวจตรีอรรถพลบอกว่าครั้งแรกนายแจ๊บบอกว่าไม่รู้ว่าเด็กเสียชีวิตไปเลยหรือไม่แต่ว่าก็ตีอยู่หลายครั้งจนเด็กแน่นิ่งไปตัวเองก็กลัวว่าจะมีความผิดนะคะก็เลยไปซื้อถังใส่น้ำแข็งมาแล้วก็ซื้อดินปลูกต้นไม้ ซื้อปูนมาผสมแล้วก็เอามาโบกเสร็จแล้วใส่ถังน้ำแข็งยกไปไว้หลังบ้านส่วนตัวไม่คิดจะหนีตอนแรกไม่คิดจะหนีเพราะว่ายังไงก็หนีไม่พ้นแล้วก็รอตำรวจมาจับ สุดท้ายแล้วก็โดนจับนะคะ ผู้สื่อข่าวถามว่าทำไมเด็กถึงเปลือยร่างของเด็กไม่ใส่เสื้อผ้าแม้แต่ชิ้นเดียวนะคะ ทางพลตำรวจตรีอรรถสิทธิ์เนี่ยก็บอกว่า นายแจ๊บให้การอ้างว่าอยากจะเปลี่ยนเสื้อผ้าของเด็ก ซึ่งเด็กเนี่ยใส่เสื้อผ้าสกปรก แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เปลี่ยนซึ่งเรื่องนี้ก็จะต้องมีการสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ กำลังอยู่ระหว่าง สอบปากคำต่อนะคะ นี่ก็เป็นความคืบหน้าของคดีพ่อเลี้ยง ฆ่าลูกนะคะวัย 12 ปีพื้นที่สน.บางเขนณตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าวันพรุ่งนี้จะมีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพหรือไม่ยังไงก็ต้องรอติดตามกันอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวอีจันขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนขอบคุณลูกเพจทุกคนที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ